สวัสดีครับ ปล่อย iOS 26.2 ตัวเต็มไปแค่ 2 วัน Apple ก็ปล่อย iOS 26.3 Beta 1 มาให้อัปเดตกันต่อส่งท้ายปีกันแล้ว ไม่ต้องรอกันนานเลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 26.3 Beta 1 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS 26.3 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 26.2 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง จะดีขึ้นหรือแย่ลง เวอร์ชันใหม่นี้จะชวนอัปเดตแค่ไหน เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 26.3 Beta 1 บน iPhone 17 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้น 11 คะแนน ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้น 88 คะแนน เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นถึง 820 คะแนนเลยครับ ความเร็วดีขึ้น จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่นี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบบน iPhone 17 Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้งสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 17 Pro Max ปรากฏว่า iOS 26.3 Beta 1 ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงที่ 3% หรือ 97% ในขณะที่ iOS 26.2 ใช้แบตเตอรี่ไป 2% หรือ 98% แต่นี่ยังเป็นเบต้าแรกไม่มีอะไรน่าห่วงครับ เราไปดูผลการทดสอบความร้อนกันบ้าง ที่อุณหภูมิห้องไม่ได้เปิดแอร์ อุณหภูมิก่อนการทดสอบอยู่ที่ 31.9 ถึง 32.5 องศาเซลเซียส อุณหภูมิหลังการทดสอบอยู่ที่ 34.2 ถึง 34.5 องศาเซลเซียส เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เครื่องไม่ร้อนครับ การอัปเดตเป็น iOS 26.3 Beta 1 บน iPhone 17 Pro Max ความเร็ว CPU เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ GPU เพิ่มขึ้นเยอะมาก สำหรับแบตเตอรี่ใช้เพิ่มขึ้นนิดเดียวยังประหยัดดี เครื่องไม่ร้อน เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และสนใจเวอร์ชันเบต้าสามารถอัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ iOS 26.3 Beta 2 มาเมื่อไหร่ ติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ